สวัสดีครับพบกับ ASMR EP ที่ 4 วันนี้พวกเราผมก็จะมากิน มาม่า กับ ไก่ อันดับแรก ผมขอใส่ สีอันนี้ก่อน ผมใส่เจ็ดชูก่อนนะ มาม่าสูตรเผ็ดเผ็ดคนโอ้แค่นิดเดียวเองต่อไปชีส ใส่ เผ็ดมาก น่าจะเผ็ด ชีส เอาไว้ใส่ก่อนใส่ไปก่อนนะ เอาไว้ใส่ก่อน แข็งมันแข็ง โอ้ my god เผ็ด คนเข้ากันเสร็จแล้ว ต่อมา เราจะมาใส่ ชีส ว้าว พอหรือยัง ถ้าพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยไปกันเลย มาลองกินชีสกันก่อน มากินชีสกันก่อนทุกคน อร่อย อร่อยมาก มากินมาม่าเผ็ดๆกันดีกว่าทุกคน ว้าวโอ้ my god ผมอาจจะกินไม่หมดนะทุกคนอย่าด่ามา ผมกินเยอะกินไม่หมดอย่าดราม่านะครับทุกคนผมกินไม่หมดอยู่แล้ว ไก่ โอ้ my god ผมอนุญาตใช้มือนะครับ ใหม่มาก ตามด้วยมาม่า ไม่ได้ไหม้นะเป็นเคลือบน้ำตาลอร่อย ไก่ย่างเกาหลีนี่มันอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ใช้ทิชชู่เปลืองมาก เดี๋ยวเรามาลองกินคู่กันทั้งสองรสกันดีกว่าว่ามันอร่อยไหมทั้งมาม่าชีสและมาม่าเผ็ดเผ็ด มากินกัน มาชีส มาม่าเผ็ด มาชิมกันทุกคนนี่เห็นหรือเปล่า มาลองกันเลย Really good เยี่ยมมากโอเคสุดๆ ว้าว หมดแล้วชิ้นหนึ่งมากินมาม่าเล่นกันบ้าง มาม่าชีส อร่อยมาก จะหมดแล้ว อร่อยสุดๆ ผมน่าจะกินไก่ไม่ไหวแล้วผมเอง ขอกินมาม่าแทนนะครับ หมดแล้ว ไม่ไหวแล้วเผ็ด ขอตัวเป็นลาเป็นเท่านี้ เผ็ดมาก ขอไปกินน้ำโค้กก่อนเอาน้ำโค้กมา ไม่เอาดีกว่าเผ็ดบ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่กับการกินอาหารเมนูสุดพิเศษอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มา แล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ ไปครับ ทุกคน ตอนนี้ เผ็ดสุดๆลาไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย